แล้วโอกาสของเราคือสร้างแบรนด์ใครเข้ามาเป็นลูกค้าฉันคือมึงเสร็จกูหมดมึงจะต้องซื้อกลับมาซื้ออันเขาจะต้องกลับมาซื้อฉันตลอดเขาจะต้องเป็นลูกค้าประจำให้ได้ฉันจะต้องทำให้เขาเป็นลูกค้าประจำอย่าถ้าได้ชิมของฉันมึงจะต้องติด โหคราวนี้ถ้าคุณมีปณิธานแบบนั้นคุณไม่แบรนด์มันคือเงินฟรีๆไถเขียนให้เขาหน่อยข้อ3แบรนด์เท่ากับเงินฟรีๆจำไว้ ข้อนี้คนส่วนใหญ่ไม่ get คุณ 1.2K ที่มาฟังวันนี้นะถ้าคุณ get เรื่องนี้นะว่าแบรนด์มันไม่ใช่เรื่องอะไรไกลตัวมันแค่ทำให้คนจำชื่อคุณได้ แล้วก็รู้ว่าจะซื้อที่ไหนเอาแค่นี้ก่อน ว่ามึงได้ลองชิมหนึ่งรอบแล้วคุณคิดดูว่าคนที่ได้ชิมของเขาอะสมมติคนขายไก่ทอดคนนั้นใช่ไหมคนที่ได้ชิมของเขาเนี่ยวันหนึ่งอะกี่ร้อยคนอะ 15,000 บาทใช่ไหมที่เขาขายได้อะเฉลี่ยสมมติซื้อคนละ150 บาทก็ต้องซื้อกันกี่คนวะ100 คน น่าจะมากกว่านั้นโอเคไม่เป็นไรก็สัก 200-300 คนแล้วกัน ถ้าทุกวัน 200-300 คน แล้ว add ไลน์ของเขาเป็นฐานแฟน เขาส่งโปรโมชั่นให้บอกพี่ผมส่งต่อไปนี้ส่งทุกที่ในประเทศไทยเอ้ยส่งทุกที่ในกรุงเทพ หรือในละแวกหนึ่งอ่ะเป็น LINE MAN เป็นอะไร คราวนี้เขาได้เงินฟรีๆตลอด แล้วก็ต้องมีแบรนด์ของตัวเองเช่นอาจจะมีอะไรที่จำได้นี่ไก่ทอดสมมติเขาชื่ออะไรที่มันคล้องจองหน่อยจำง่ายๆไก่ทอดนายชอดอะไรเงี้ยมันก็จำได้ละ นี่นะพี่ผมมีชื่อนี้นะจำได้ไก่ทอดนายชอดผมนะชื่อชอดผมชื่อชอดหน้าเนี้ยผมชื่อชอด พี่ช่วย add ไลน์ผมหน่อย แล้วก็อยากจะซื้ออยากจะกินไก่ทอดอย่างนี้อีกนะผมส่งให้ถึงบ้าน คราวนี้ช็อตต่อไปมันคือฟรีแล้วเว้ย เงินฟรีๆแล้วคราวนี้เริ่มอะไรมีเงินจ้างลูกน้องละต่อไปจัดระบบให้ลูกน้องทำ เขาเป็นแค่แบรนด์ละกูได้เกิดละพูดง่ายๆกูขายชื่อกูแล้วคราวนี้ กูขายชื่อกูแล้วกูขายตัวตนกูละ คุณ get หรือยัง แบรนด์เท่ากับเงินฟรีๆคุณเข้าใจไหมนี่ง่ายๆ คือพูดง่ายๆคือโอกาสมาถึงมือแล้วนะห้ามให้หลุดไปอ่ะ คุณรู้ไหมเรื่องนี้ผมสอนลูกศิษย์ตั้งหลายคน ตอนช่วงที่เขารุ่งอ่ะ คือคนส่วนใหญ่พอมันรุ่ง คนส่วนใหญ่จะคิดแค่ขาจร คนเข้ามารีบโกยเงินโกยเงินแต่ไม่เคยคิดช็อตต่อไปว่าเฮ้ย จะมีบางช่วงนะเว้ย มีลูกศิษย์ของผมบางคนเนี่ยที่ขายของร้านอาหาร ตอนช่วงที่เปิดบางช่วงนี่ก็แบบมันก็คนเข้ามาเยอะไงก็มือเติบไงก็แบบรวยรวยมากเงินเข้ามาเยอะเขาผมก็เตือนเขาละเฮ้ยมึงต้องสร้างฐานแฟนมึงต้องเก็บคนชื่อคนพวกนี้ไว้หมดเลยให้เขาเป็นฐานแฟนมึงให้หมดแล้วครั้งต่อไปให้เขาซื้อแล้วรู้ว่าจะซื้อที่ไหนเขาไม่ฟังไม่ได้ทำเลยไม่ได้ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น นักท่องเที่ยวไม่เข้ามา แล้วร้านนั้นพอดีมันเป็นร้านที่ 90% เป็นนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นคนไทยไม่ได้กินร้านเขาอะ มีแต่ 95% เลยเป็นคนจีน แปลว่าอะไร ไม่มีขาประจำเลย เขาไม่ได้เปลี่ยนขาจรเป็นขาประจำ พูดง่ายๆคือแบรนด์มันคือขาประจำมาอย่างหนึ่งเวลาคุณมีแบรนด์คุณจะมีขาประจำพอมีขาประจำมันคือเงินฟรีๆเขามากินแล้วก็กินอีกกินแล้วก็กินอีกกินแล้วก็กินอีกซื้อแล้วก็ซื้ออีกซื้อแล้วก็ซื้ออีก เข้าใจไหม นี่แหละเหมือนหนังสือของผม ยกตัวอย่างหนังสือของผมก็ ออกเล่มแรกมา ผมทำเล่มแรกให้ดีที่สุด พอเล่มสองมาปุ๊บอัตโนมัติครับขาย 3,000 เล่มแรกนี้หมดทันทีคือเพราะว่า คนจำหน้าได้ละบัณฑิตบัณฑิตผมพยายามให้คนจำหน้าผมได้จำชื่อผมได้ พูดง่ายๆคือแบรนด์มันคือหน้าและชื่อคุณอะ แต่แบรนด์คือเงินฟรีๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต่อไปนี้ทำไงก็ได้ให้คนจำหน้าและจำชื่อคุณมันจะเป็นเงินยุคใหม่ มันจะเป็น currency ยุคใหม่ currency คือเงินตรายุคใหม่คือหน้ากับชื่อคุณคนจำได้ ทำไปเลยพวกนี้นะผมจะไปสรุปลงลึกอีกทีหนึ่งนะใน สัมมนาของผมชื่อ The New Super Rich ซึ่งจะเกิดขึ้นวันที่วันเกิดผมพอดีวันที่50ไม่ใช่วันที่50วันเกิด
วันที่6
ใช่วันที่50ธันวาคุณเคยเห็นป่ะ วันที่6ธันวานะครับผมอายุ50ปีพอดีเนี่ยคุณเชื่อไหมเนี่ยหน้าแบบนี้อายุ50ปี เนื้อหน้าเด็กหน้าเด็กเหมือนเท่าไหร่20 22หน้าเด็กลงทุกวันอ่ะคุณก็เด็กลงทุกวันเนี่ย จะต้องใส่เสื้อเด็กเลยเห็นไหมขนาด
โอ้ย ต้องใส่เสื้อเด็กเลยเหรอ
จริงต้องใส่เสื้อเด็ก XS ใส่ไม่ได้แล้วจริงๆเด็ก X แม่งยุบย่าไปหมดเลย ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนไปสัมมนาของผมนะ ลงมาซะเพราะว่า มันจะสนุกมากแล้วผมเตรียมปาร์ตี้เตรียมคอนเสิร์ตปาร์ตี้ไว้แถมให้ทุกคนนะครับ อันนั้นไม่คิดตังค์เลยนะเป็นโบนัสปกติผมกับแมรี่แสดงที่ไหนนี่ก็ค่าตัวก็เป็นหลายแสนถึงเป็นล้านอ่ะ ค่าตัวผมก็เป็นล้านนะเวลา conduct คอนเสิร์ตทีนึงอ่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เป็น conduct คอนเสิร์ตก็ไม่เป็นไรก็ครั้งนี้แต่ผมจะเล่นกีตาร์ให้กับแมรี่ร้องแล้วก็มี band มี band เล็กๆมี jazz band เล็กๆนะครับอาจจะไม่เล็กก็ได้เดี๋ยว ดูว่าเวทีเป็นขนาดไหนนะครับว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหนเรื่องงบผมไม่แคร์อยู่แล้วเรื่องงบกูจ่ายไม่อั้นต้องเต็มที่หน่อยแล้วก็งานนี้จะต้องมี social distance ด้วยดูสถานการณ์นะเขาช่วงนั้น ก็จะมี social distance ถ้าเกิด มันเป็น concern ถ้าเกิดมันเป็นคนอะไรอะเป็นความกังวลของคนก็จะเป็น social distance ด้วยนะครับแล้วก็จะแถมเป็น ปาร์ตี้ให้ด้วยนะครับโอเค แล้วจริงๆผมจะบอกเลย ใน งานนี้เนี่ย มันเรียกแทบจะเรียกว่าสัมมนา time travel time travel ชอบไหม ชอบชื่อนี้ไหมสัมมนา time travel คือแบบว่าเหมือนกับว่าเรากลับมาจากผมกลับมาจากอนาคตแล้วมาบอกพวกคุณนะบอกว่า มันเกิดอะไรขึ้น และนี่แหละคือวิธีการทำเงินง่าย ๆ ที่มันแบบว่าคุณโฟกัสเรื่องแค่นี้พอนะ อย่าไปโฟกัสอะไรผิดที่นะ คือจริงๆ คุณรู้ไหมว่า หน้าไอเหตุผลที่ผมรุ่งมาได้เร็ว และเหตุผลที่ผม อะไรอะ เรียนรู้มาจากเวลาผมไปเรียนรู้จากเมืองนอก เวลาอาจารย์ที่เก่งจริงๆนะไม่ใช่อาจารย์ที่ในมหาลัยนะอาจารย์ที่แม่งสำเร็จระดับโลกจริงๆอะคือ ถ้าเปรียบเทียบก็คือได้ไปเรียนกับแจ็คหม่าแทนที่จะไปเรียนกับอาจารย์สอนธุรกิจในมหาลัยนึกออกปะผมได้ไปเรียนกับระดับที่ตอนนั้นเป็น conductor ไม่ได้ไม่เรียนกับแจ็คหม่าจริงๆนะแต่เป็น conductor ที่แบบเป็นเบอร์หนึ่งของโลก เปรียบเทียบก็คือแจ็คหม่าในวงการของ conductor เพลงคลาสสิกนะ ผมไปเรียนกับเขาผมสังเกตเลยว่า คุณแค่รู้ว่าโฟกัสไม่กี่อย่าง อย่าไปโฟกัสผิดที่ วันที่6ธันวา ผมจะมาบอกคุณว่าคุณต้องโฟกัสที่ไหน อันไหนเงินเยอะ เอาไหม มาเจอกันวันที่6ธันวานะครับทุกคน
มีราคาพิเศษไหมคะ
มีราคาพิเศษไหม มีคนถามเหรอ
คนที่สองลด20
ใช่ใช่คนที่2ลด 20% นะครับ สัมมนาวันที่6ธันวานะวันคนที่2ลด 20% ที่ให้ราคานี้เพราะอะไรรู้ป่ะให้ลากสามีมาด้วย <laughs> ส่วนใหญ่เนี่ยเพราะอะไรอ่ะ เดี๋ยวกลับไปบ้านไปทะเลาะกันอีกอ่ะกลับไปบ้านคือความเห็นไม่ตรงกันละเพราะ
ไม่มีทักษะธุรกิจเลยเรียนได้ไหมคะเรียนได้ไหม
ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ไม่มีทักษะธุรกิจยิ่งดีเข้าไปใหญ่จริงๆคุณทำสิ่งเดียวที่คุณทำเป็นคือใช้มือถือเป็นพอละ และใช้มือถือเป็นถ่ายรูปเป็น เขียนคอนเทนต์อะไรเป็นนิดหน่อยพอละนะครับ ทักษะจะพูดเรื่องนี้พอดีเลยเอาข้อ4ไปแล้วกัน ข้อ4ถ้าพูดถึงทักษะนะ มันจะมีทักษะบางอย่าง ที่มีค่าในอนาคต และมีทักษะบางอย่างที่ไม่มีค่าในอนาคต ที่แบบไม่ใช่ไม่มีค่าแต่มันไม่แพง มันธรรมดา ทักษะบางอย่างที่คนยอมจ่ายราคาสูง ทักษะบางอย่างที่คนไม่ยอมจ่าย ที่คน ดู มันเป็นทักษะที่ธรรมดาธรรมดาที่เขาไม่ได้จ่ายให้เงินให้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของคุณอ่ะเงินจะวิ่งเข้าหา ข้อ4เงินจะวิ่งเข้าหา คนมีทักษะราคาแพง ทักษะรายได้สูงทักษะราคาแพง เงินจะวิ่งเข้าหา คนมีทักษะราคาแพง ทักษะอะไรล่ะคุณตอนนี้คำถามของคุณก็คือว่า ตกลงทักษะอะไรราคาแพงใช่ไหม ใช่ไหมครับคุณอยากจะรู้ใช่ไหม ผมมีหลายอย่างแต่ผมจะยกตัวอย่างให้สักอันหนึ่งนะครับ เอายกตัวอย่าง contrast ก่อน contrast เอาสิ่งที่ตรงกันข้ามก่อนทักษะอะไรที่ราคา เป็นเรื่องธรรมดาไปละ เมื่อกี้นี้ชูลี่มาเรียนกับผมชูลี่เป็นลูกศิษย์ mentor แล้วชูลี่ก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์หนูชอบมากเลย จริงๆจริงๆจริงๆเขาเป็นนักขายที่เก่งมากเขาขาย ก็ขายสินค้าของเขาได้ราคาได้เงินเยอะนะ แต่ว่ามีทักษะเขาก็แบบ สิ่งหนึ่งที่เขาชอบคือทำให้ผู้ชายหล่อขึ้นทำให้ผู้หญิงหล่อขึ้นสวยขึ้น แล้วก็ เมื่อกี้นี้เขาก็มาช่วยผมแต่งผมเนี่ยผมตรงนี้เขาก็ทำ ช่วยแต่งผมแต่งหน้าแล้วก็บอกอะไรนะชูลี่บอกอะไรนะ
บอกว่าอยากไปเรียนตัดผมด้วยชอบ
อยากไปเรียนตัดผมด้วยชอบ
ใช่
ชอบจริงแหละ
<laughs> ใช่ชอบ
อันนี้ชอบจริงแหละ
ใช่
เสื้อผ้าก็เรียนตัดไปแล้ว
เสื้อผ้าก็เรียนตัดมาแล้ว
ชอบว่าเขาอยากรู้
ชอบไปอยากรู้โอเคก็ดีอยากเรียนก็ไม่เป็นไรอยากเรียนก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ทักษะนี้ราคาแพงหรือไม่แพง ตัดผม ฟังว่าตัดผมมันดูแพงหรือไหม มันก็ดูเหมือนกับว่าเอ้ยใครๆก็ทำได้ นอกจากจะเป็นแบรนด์เนมจริงๆนอกจากเป็นช่างตัดผม มีชื่อตัดให้แต่ดาราดังๆของฮอลลีวูดของเมืองไทยตัดหัวละหมื่นอะไรเงี้ย แต่ว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นมันต้องรักจริงๆนะเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็น high income skill ยกตัวอย่างอันนี้คือตัดผมตัดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมันดูฟังแล้วมันแบบ ดูเป็นหรือ ขับรถส่ง Grab อย่างเงี้ย มันเป็น low income skill ตัดผมตัดเสื้อผ้าคงไม่ใช่ low income มันคงเป็น medium ประมาณ medium income นะแต่ว่า ขับ Grab ขับอะไรพวกเนี้ย มันเป็น low income skill เพราะคนทำได้เยอะมากมันไม่มีภาษาอังกฤษไม่มีคือไม่มี barriers of entry ไม่มีการ
ใครก็ทำได้
ใครๆก็ทำได้ไม่มีอุปสรรคในการเข้ามา ใครๆขับมอเตอร์ไซค์เป็นก็ทำได้แต่ high income skill คืออะไรรู้ไหม high income skill คือ ยกตัวอย่าง การขาย การออกหน้ากล้องพูดให้คนโน้มน้าวให้คนซื้อเนี่ยโคตรจะ powerful ทุกคนต้องวิ่งเข้าหาหมด เจ้าของธุรกิจอะไรต้องวิ่งเข้าหาคนคนนี้หมด หรือ อีกอันหนึ่งคืออันหนึ่งคือคุณไม่รู้คือ copywriting ภาษาอังกฤษเรียก copywriting ก็คือการเขียน ให้ขายได้ เขียนให้ขายได้หมายความว่าอะไร นี่ ยกตัวอย่าง ผมเคยทำคอร์สที่ว่าใช้คำทำเงิน แล้วปรากฏว่ายิ่งทำ คือตอนนั้นก็เห็นความสำคัญของมันในระดับหนึ่งแล้วถึงได้สอนคนเพราะผมทำเงินเป็นหลักร้อยล้านได้จากการเขียนไง แล้วล่าผมก็ไปวิจัยขึ้นมาอีกไปค้นคว้าขึ้นมาอีกไปอ่านขึ้นมาอีกสำหรับไอ้พวกที่แม่งอยู่วงการนี้จริงๆกับวงการที่แบบ ทำโฆษณาให้กับบริษัทใหญ่ๆที่แบบทำคลิปไวรัลได้คนดู30ล้านวิวอะไรแบบเนี้ย แล้วมันพูดชัดเจนมากเลย แบบที่ผมสอนเป๊ะ พวกบริษัทใหญ่ๆเมืองนอกรู้กันหมด คืออะไร ถ้า เขียน พาดหัว ไม่ดี คุณไม่มีวิดีโอ ไม่ต้องทำวิดีโอ ไม่ต้องเขียนอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องทำภาพอะไรทั้งสิ้น ไม่มีคนดู ผมสอนลูกศิษย์อย่างนี้แล้วคมมากเดี๋ยวนี้ผมสอนลูกศิษย์แบบนี้เลย ยังไม่ต้องทำวิดีโออะไรทั้งสิ้น ยังไม่ต้องไปเสียเวลาทำวิดีโอตั้งกล้องทำอะไรสวยๆไม่ต้องเสียเวลา คิดหัวข้อก่อน คิดพาดหัวก่อน ถ้าพาดหัวไม่ผ่านนะถ้าพาดหัวไม่แบบทำให้คนจุดประกายตาขึ้นมาได้แบบนั่งขึ้นมาอย่างนี้ได้นะ มึงไม่ต้องทำวิดีโอ ไม่มีใครดู ไม่มีใครดูหรือดูก็น้อยมากเสียเวลา แต่พาดหัวมันต้องเจ๋ง